จากคลิปนี้นะทุกคนเพื่อนๆใน TikTok ก็ตัดเอามาลงนะทุกคนเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าเหมือนกันอีกแล้วนะอีกแล้วสินะวันนี้คงบังเอิญเหมือนเดิมใช่ปะชุดอ่ะชุด ต่างกันแค่สีดูยังไงก็คล้ายกันไม่ได้คอกันก่อนขึ้นไลฟ์ใช่ปะ คือเพื่อนๆจักรวาลชาลีใน TikTok มีเยอะนะทุกคนไม่รู้กี่ช่องต่อกี่ช่องนะคือเขาเห็นอะไรที่มันคล้ายๆกันของสองคนนี้ FC เขามีความสุขเขาก็จับมาโยงนะทุกคน
Yes!
มาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆดีกว่านะเขาว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเลยนะคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเนื้อคู่กันตั้งแต่อดีตชาติค่ะ อีกเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสังเกตสิพ่อหนุ่มเขารีบๆเคลียร์ตัวเองจังช่วงนี้ตั้งแต่ได้ยินว่าพ่อแม่น้องอยากแต่งงาน และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับเมนต์เมื่อสักครู่นะทุกคนเขาก็บอกว่าเชื้อสายจีนปกติลูกสาวแต่งงานอายุ 25 ปีและเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าใจจริงพี่ชายเขาก็รีบอยู่นะอยากมีครอบครัวและอีกเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่าใจเย็นๆจ้าตาเองมาดูคอมเมนต์เพื่อนๆกันต่อเลยนะคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่าจะบังเอิญแหละตัวจริงเขายุ่งอยู่ อีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคอนเซปต์ยินหยางคู่น่ารัก คือคอมเมนต์ของเพื่อนๆแต่ละคอมเมนต์ที่เขาเมนต์มานะทุกคนเขามีความสุขนะทุกคนอย่างคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าอยากเห็นใส่ชุดเดินจูงมือแล้วมีลูกนี่ฉันกำลังบ้าใช่ไหม มาดูอีกสักคอมเมนต์แล้วกันนะทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่านี่ก็ว่าจะไม่คิดแล้วนะแต่มันอดไม่ได้จริงๆ